สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับได้หลายท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ วันนี้ก็ จะพามาชมนะครับ power ของคมสันนะครับ ของคมสันนะครับ รุ่นนะครับ ที ยู อาร์ บี โอ นะครับ ขออภัยนะครับ เอ็ม เอ เอส นะครับ เอ็ม เอ เอส หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ รุ่นนี้นะครับ อ่า หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถขับ สิบแปด ได้ อ่า เป็นเฟสนะครับ เป็นอาจจะเป็นเฟสนะครับ ของคมสันนะครับ ข้างละแปดคู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แปดคู่นะครับ ฝั่งละสิบหกตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็สิบหกตัว สิบหก สามสิบสอง ตัวนะครับ คาปาหกตัว หม้อแปลงใหญ่นะครับหนึ่งตัวนะครับ อ่า แท่น สอง ยู นะครับ แท่นนี้ก็มีพัดลมอยู่สี่ตัวนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ สามารถขับ สิบสอง ได้ข้างละสามข้างละสี่นะครับ สามารถขับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับ อ่า แปดโอห์มนะครับ ข้างละเก้าร้อยวัตต์ต่อข้างนะครับ สี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สองโอห์มอยู่ที่ สองพัน ต่อข้างนะครับ นี่ สบายนะครับตัวนี้นะครับ เอส เอ็ม ที นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับรับรองนะครับ จุใจแน่นอนนะครับ คุ้มราคานะครับ ให้ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาทนะครับ ถ้าในที่ต้องการนะครับ มือหนึ่งก็เอาเรื่องนะครับ เช็คราคาได้เลยนะครับ เอาเรื่องนะครับ ตัวนี้คมของคมสันนะครับ น้ำหนัก หนักนะครับ หน้าตาสวยนะครับ ออกแบบมาสวยนะครับ ไฟก็ จะวิ่ง จะวิ่งอย่างนี้นะครับ นี่ สไตล์วอเทคนะครับ หน้าตาเหมือนนะครับ ไฟ วิ่งเหมือนวอเทคนะครับ ตัวนี้ก็ หม้อแปลงใหญ่นะครับ ใส่ได้ทั้งอ่า ขับได้ทั้ง สิบสอง และ สิบแปด นะครับ ถ้าเป็น สิบแปด ก็ได้ข้างละสองนะครับ ถ้าเป็น สิบสอง ก็ได้ข้างละสี่นะครับ ได้ทั้งแปดดอกนะครับ สบายขับกลางแหลมได้นะครับ ขับเบียดได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ เอาไปใช้งานอเนกประสงค์ได้นะครับอาจจะเป็นเครื่องเสียงต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหนก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เผื่อพี่ๆต้องการสินค้านะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยวัตต์นะครับ ตอนนี้ผมก็จะขับเบสข้างนึงแล้วก็ขับกลางข้างนึงนะครับ เผื่อพี่ๆต้องการสินค้านะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ ผมโทรเข้ามาสอบถามไปเลยนะครับ ผมสภาพ ยังสวยนะครับ สภาพยังสวยนะครับ ฝุ่นเขอะนิดนึงก็ทำความสะอาดก็ปิ้งแล้วนะครับ บอกเลยนะครับ ผมเสียงกลางนะครับ บอกเลยชัดแจ๋วนะครับชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับใสนะครับ ได้ เรื่อง เนื้อนะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ ครบถ้วนนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับเผื่อพี่ๆต้องการนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูเดี๋ยวผมออนเครื่องนะครับ พัดลมสี่ตัวนะครับนี่ครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับ บอกเลยนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับฝาหลังนะครับนี่ครับฝาหลังผมก็ถอดไว้เรียบร้อยนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดู Channel อ่า บี นะครับขับกลางนะครับนะครับสองดอกนะครับ โอ้แรงนะครับ อ่านี่ครับเบสเท่านี้นะครับ กลางเท่านี้นะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ โอ้ได้สไตล์นะครับนะครับ นี่ครับต่อสายเรียบร้อยนะครับเบสเบสเบสสองกลางสองนะครับท่านเดียว ลองฟังน้ำเสียงกันดู อ่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับอ่า เก้าพัน บาทนะครับแรงนะครับจุใจแน่นอนนะครับเผื่อพี่ๆต้องการนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งดอกลำโพง power ต่างๆนานานะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผม ชื่อเฟซผมนะครับเก่านิดนึงนะครับไปนะครับ ชื่อเฟซผมนะครับอันนี้ก็เบอร์โทรนะครับนี่ชื่อเฟซนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้สินค้าต่างๆนานา power มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับโทรเข้ามาสอบถามบางทีก็ผมลง YouTube นะครับบางท่านที่ บางท่านที่เข้ามานะครับ ก็จะไม่เห็น power ต่างๆนานานะครับเป็นบางตัวนะครับอาจจะเห็นเป็นบางตัวนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเผื่อผมมีทุกตัวนะครับเหมือนอย่างนี้นะครับบางท่านก็ไม่เห็น บางท่านก็ไม่รู้นะครับว่าผมมีไอ้โฮนิกโปรสิบนะครับก็มันก็จะเป็นคลิปถมๆกันไปนะครับทางช่อง YouTube นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอยากได้ตัวไหนท่านไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็ จะพามาชมเรื่อยๆอีกนะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ